ครับ เดี๋ยววันนี้น้องไนท์เราก็จะมาอ่าน flashcard นะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ พร้อมยังน้องไนท์
พร้อมแล้ว
เริ่มเลยนะครับ
อืม ก็ว่า
โอ้ยก็ว่าเก่ง เรามาดูกันนะครับ ดูกันนะครับคำที่สองนะครับ อะไรครับ
ก็
ฮอตโอเค
ก็คือหมา
เรามาดูคำที่สามนะครับ
ก็หนัก
coconut โอ้ยมะพร้าวเก่ง ดูนะครับน้องไนท์จะได้หมดไหมนะครับ
เห็น
เย้
เย
คำต่อไป้นะครับ
นี่เหมือนแบบนี้
<laughs> เหมือนมามีเหรอ
นี่
อะไรครับ
ปิด
โอ้โห เก่งมากเลย คำต่อไปครับ
แม่ก็จีน
โอ้โห mangosteen
แม่ก็จีนคือมังคุด
คำต่อไปครับ
แม่ก็จีนแม่ก็จีนคือมังคุดเหรอ
มังคุดใช่ครับ โอ้โห เก่ง คำต่อไปครับ น้องไหนครับ
เล่
grape องุ่น
องุ่นไม่ไปกินองุ่นแล้วเห็นไหม
อ๋อครับ คำต่อไปครับน้องไนท์ต้องได้ทุกคำนะครับ
กู
กูดอืมห่านนะครับ
กูคือกูหานไม่ไปดูหานมา
นะครับ
ไปดูหานที่สวนสัตว์มา
น้องไนท์คำต่อไป คำต่อไป
ดงกี
donkey โอ้โห ใกล้จะหมดแล้วน้องไนท์ใกล้หมดแล้ว คำต่อไปนะครับ
ไปแล้วโป
โอ้โห pineapple นะครับสับปะรดนะครับ
ไปแล้วโปกัดลิ้นตรงไหน
กัดลิ้นด้วยเหรอ โอ้ใช่ โอเค คำต่อไป น้องไนท์ดูใกล้จะหมดแล้ว คำต่อไป
ผักว่าอยาก
โอ้โห papaya นะครับ มะละกอนะครับ ชอบทำส้มตำใช่ไหมครับ อันนี้ใช่ครับ
ใช่ ครับ
เอาคำต่อไป น้องไนท์ น้องไนท์ดูครับ คำต่อไป
ไม่โกรธ
โอ้โห mango เก่งมากเลยมะม่วงเรานี่เอง มาคำต่อไปน้องไนท์ใกล้จะหมดแล้ว น้องไนท์ตอบหมดเก่งมากเลยอ่ะคำต่อไปครับ
ดัก
duck <laughs> โอ้โห เป็ดเรานะครับ duck โอเค
มันโดดเลย
น้องไนท์ไม่ต้องกระโดดหรอครับ
ไม่อยากโดดนะ
คำต่อไปน้องไนท์น้องไนท์น้องไนท์คำต่อไป
สี่
sheep อืมพี่แกะเรานะครับ นี่คำต่อไปอันนี้ อันนี้ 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 ยากมากเลยอันเนี้ย <laughs> ได้ยากมากเลยอันนี้
ทุเรียน
อร่อยมากเลยนะครับ ทุเรียน
ทำไมทำไมป้าขอทุเรียนหน่อย
อ่าโอเค
ป้าขอทุเรียนหน่อย
หืม
ป้าขอทุเรียนได้ไหม
อะไรครับ
ทุเรียน
โอ้โหทำไมต้องกระโดดด้วยครับ เร็วๆน้องไนซ์เหลืออีกแค่สองคำเองใกล้หมดแล้ว อันนี้อะไรครับ หืม ชิคโอ้โหเก่งมากเลย อ่าเร็วๆคำสุดท้ายแล้ว น้องไนซ์จะเก่งแล้วคำสุดท้ายแล้วอะไรนะคำสุดท้ายแล้ว อะไรครับ
แรง
โอ้โห น้องไนซ์เก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลย
มาเอาใหม่ป้าเอาใหม่เอาป้า